สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฝนยกซด Thailand นะคะ มาจ้าวันนี้มากินตำปูม้าจ้ะ ตำปูม้านะคะ วันนี้นึกอยากจ้ะ ฝนเอาไปลวกนิดหน่อยนะคะ นี่เลยจ้ะ อืม หวานจ้ะ อืม อืม หวานขนาดจ้ะ หวานจ่วยๆเลย อืม ไข่มันจ้ะ ไข่ปู นี่จ้ะ <coughs> ไข่ปูนี่ต้องกินกับ ข้าวสวย อืม เนี่ยจ้ะมันปู อืม แซ่บจ้ะเนี่ยเนี่ย สดๆเลยจ้ะ อืม ไข่เขาจ้ะ นี่ แนวแสบจ้ะ ตักไข่มันออกมา เนี่ยค่ะ อืม เบิดเท่านั้น มีแต่ตัวไข่ๆจ้ะ อากาศร้อนจ้ะ นึกอยากแบบเผ็ดๆ นี่เลยจ้ะ อืม เผ็ดขนาดเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งหวาน หวานจ่วยๆเลยจ้ะ เนี่ย ไข่เลยจ้ะ อืม อืม โอ้ยเผ็ดคักขนาดค่ะ เผ็ดคักจ้ะ หวานจ่วยๆเลย อืม อืม ปูปักมือแล้วจ้ะบ่ะ <laughs> แบบคล้ายๆเลยจ้ะ ปูม้า อืม เนื้อของเขานี่สิหวานจ้ะ ขนาดฝนเอาไปลวกแป๊บเดียวนะจ๊ะเนี่ย คนบ่มักกินดิบจ้ะ อืม มีแต่หมกพริกจ้ะพี่น้องจ้า ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้จ้ะ เอาข้าวสวยมาใส่ เนี่ยจ้ะ กินกับไข่ปูสิสิแซ่บจ้ะ คันข้าวเหนียวก็จิ้มเนาะ จ้ะ คนมัก เม็ดกระถินน้อยนี่ก็หาซื้อยากยากจ้ะ เนี่ยจ้ะ เม็ดน้อยๆนี่หาซื้อยาก แพงนำเด้จ้ะ เพราะเอาเจาะนี่ ยี่สิบบาท สามสิบบาท เอาละจ้าบาดนี้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ตำปูม้า อร่อยค่ะ เผ็ดค่ะ แซ่บค่ะ นัวค่ะ นัวมากๆเลยค่ะ มื้อนี้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยากหยังก็กินจ้ะ แต่ว่าซอยจุบ่ทันได้อยากเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเอาไว้อยากก่อน แฮ่งสิอยาก แฮ่งสิเฮ็ดให้กินจ้ะ แฮ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งอะนะ แต่ตอนนี้บ่ทันได้อยากซอยจุเด้อจ้ะ หรือกินบ่เป็นนำแหละเนาะ <laughs> กินแบบฝนก็กินแนวที่ฝนมักนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามรับชม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไป เดี๋ยววันนี้ฝนขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใครดูคลิปนี้อยู่ฝนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเฮงๆกันนะคน เอาไว้เจอฝนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ ปูที่มือ <laughs> ไปละค่ะ